โรงเรียนบ้านเม็ก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวสาร ขอเชิญเข้าร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนบ้านเม็ก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมภายในงานมีการแจกของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีมากมาย การแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา และมีการประกวดร้องเพลงชิงรางวัล ขอเชิญพบกันเยอะๆนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจา